มันคือหมูหิวห้ำเลย <laughs> ยิ้มสิ แลบลิ้น กัดฟันเนี่ย ฟันแลบลิ้น
ว่องเยอะ
เออ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี อันนี้ อ๋อ ครับ เผลอแป๊บเดียวครับ นี่ครับ ที่เวทีเฮาครับ ครึ่งหนึ่งแล้วครับ เผลอแป๊บเดียว ซ่อมอีกแล้วครับ ช่างบด เออ หาเรื่องอู้มันมา หาเรื่องอู้วะเนี่ย ฮะ บันไดนั่นนะ บันไดอ่ะ บันไดสองสามตัว บันไดอ่ะ ไม่ มันหลุดดิ หาแข้งเมาเด้อ ของสั่นน่ะ ถึงไหนแข้งของ <laughs> ของสั่นไหนแข้งของเด้อ เอานี่บันไดดิเพชร บันไดเอาขาวให้บุ เหยียบเรามันหรูลง นี่มันมีอย่างไรเนี่ย สองอันนี่เลยบุ มีอยู่ มีอยู่บันไดอ่ะ ตัวสีขาวดอกข้างบนเลย นี่เด้อ รู้ว่าลงไปหัดย่างเหยียบเลย หายใจบาดหมดเลย
เออ เออ นี่ครับ เอาไปออกแล้ว
เอาไปแล้วเหรอพ่อ
เอาไป เอาเลยนะ
นี่อันหนึ่ง
เอ๊ะ มันเดืองซื้อมันเลยตัว
นี่ ก็ได้ขาดอีกพ่อนี่ นี่ ถ้ามีไฟ
เออ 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 เอาไป
นะ แล้วก็เดี๋ยวก็ส้ม เดี๋ยวก็เปรี้ยว แล้วก็หวานเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็เปรี้ยว เดี๋ยวก็หวานเนาะ <laughs> แล้วก็ยิ่งแจ๋ว เนี่ย ถึงมือ แป๊บเดียวครับพี่น้อง เนี่ย โอ้ แป๊บเดียวเวทีขึ้นแล้วครึ่งหนึ่งแล้วครับ เอา ให้ <coughs> ได้ยินเสี่ยโจ้ไปตำอันนั้นโป๊กเล็กโป๊กเล็กโป๊กเล็ก เอา เวทีก็ลงมาคือแล้วไวแท้ มารับตอนนั้นพระเจ้าตั้งเวทีแล้ว ผมก็เลยหยิบไป เอา ฮะ เสี่ยโจ้แหม โจ้ไปตำมันบักขาม เอาขึ้นแล้วเร็วแต่ถนัก โอ้ย ถนักลุกขึ้นมาเอาหันแล้วสิ โอ้ พื้นที่นี่เต็มเป๊ะเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ด้านข้างอะ ชั้นรองอะหดเข้าครับพี่น้อง เพราะว่า นี่ครับ ชั้นรอเราก็หดเข้านะครับ เพราะว่าบ่หดบ่ได้ครับ ติดครับ ติดกำแพงเลยครับเนี่ยครับ รถลำโพงเข้านะครับ รถลำโพงเข้าวันนี้ก็ข้อหนาอีกครับ กางไปจะติดพอดีครับ ชั้นรอก็ยุบเข้าข้างละเมตร 50 นะครับ ข้างละเมตรครึ่งครับ ชั้นรอเฮายุบเข้ามาครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ เนี่ยพี่น้อง ตั้งแล้ว สังกะสีก็แอมบ่หลายเด้ แอมก็แอมแค่นั้นนี่ แอมบ่หลายเด้ แอมหน่อยๆ นี่ ตัดไปหั่นหน่อยๆ ว่าบ่กี่แผ่น บ่พอครึ่งชั่วโมงนี่เดียว
เพราะว่ารอนี่บ่แอม
บ่ครับ นี่ครับ ชั้นรอฝั่งนี้ก็นิดเดียวครับ พี่น้อง โอ้โห ฝั่งนอกก็ตอนนี้ก็เต็มพอดีนะครับ เต็มพื้นที่พอดี ตามสถานการณ์ครับ ตามสถานที่แล้วเขาก็กว้าง เขาก็กางเต็มครับพี่น้อง ตรงไหนกว้างเราก็กางเต็มที่ แล้วก็ไหนไม่ได้ก็ยุบชั้นรอนะครับ หดได้แค่ชั้นรอนะครับ สองข้าง หดได้ข้างละ 2 เมตรครับ 3 เมตร ดังนั้นก็หดไม่ได้แล้วนะครับ เวทีเฮาครับ นี่นะครับปกติสันล้อนี่สียาวออกมาผิดเลยครับ ปกติชั้นรอจะยาวออกมาอีกนะครับ ทีนี้ พื้นที่มันบ่พอครับก็ต้องยุบเขาครับนี่ครับสันล้อครับสันล้อก็จะแคบแน่นิดนึงครับ ถ้าพื้นที่เราได้เราก็จะกางชั้นรอเต็มนะครับหดได้แค่ชั้นรอนะครับ เวทีหดไม่ได้นะครับ ส่วนน้องนั่งหางเครื่องเขาก็พักผ่อนในสลอกสลาครับ นี่ เอา ทำการรื้อนะครับ รื้อซ่อมแซมมั้งครับเนี่ยครับเปลี่ยน กระเบื้องนะครับเปลี่ยนกระเบื้องใหม่ แล้วก็ติดตั้งห้องน้ำใหม่นะครับ เป็นห้องน้ำเป็นยังครับ น้องนั่งหางเครื่องเขาก็นอนพักผ่อนครับ อีกจังไรก็ได้ลงจอแล้วครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ ทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับเนาะ ทำมาแล้วเราได้กดไลค์กดชมแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ